สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ปวดดากทริป ไม่หลงก็เลยตอนที่สองนะครับ หลังจากที่เราแวะถ่ายรูปเล่นที่ภูเก้าง้อมนะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันคือถนนหมายเลข สองสามเก้าเก้า ภูเรือท่าลีนะครับ ซึ่งต้องย้อนกลับไปทางอำเภอด่านซ้าย จากภูเก้าง้อมไปถนนหมายเลข สองสามเก้าเก้า เจ็ดสิบสาม กิโลครับ
ตอนนี้เข้ามาที่อำเภอด่านซ้ายนะครับ ก็จะหาข้าวเช้ากิน ของ วันนี้มื้อแรก ก่อนที่จะเข้าไปท่าลี่ ถึงตัวตลาดของอำเภอแล้ว จะไปถนนหมายเลข สองสามเก้าเก้านะครับ อ่า ถนนภูเรือท่าลี่ ไปเพื่อถ่ายรูป แล้วก็เราก็จะวิ่งเลียบโขงไปที่เชียงคานต่อนะครับ ที่พักก็ยังไม่มีนะวันนี้ ที่พักก็คงเหมือนเมื่อคืนนะครับ หาเอาข้างหน้า ตอนนี้พวกเรามาถึง อำเภอภูเรือนะครับ ก็จะแวะหาปั๊มน้ำมันเติม แล้วก็ไปท่าลีต่อเลย พักที่ปั๊มน้ำมันปตท.ภูเรือชั่วโมงหนึ่ง กินกาแฟแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์เนาะ เดี๋ยวจะไปต่อที่ท่าลี่ แล้วก็วิ่ง เลาะโขงไปเรื่อยๆครับ ไป เนี่ย ไลน์แมนภูเรือ อึ๊บ อันนี้กระเป๋ากล้องนะครับ ไม่มีที่ใส่ ครับ เดี๋ยวทีนี้ถ้าตรงไปมันจะออกเมืองเลยนะครับ แต่เราจะไป ถนนสองสามเก้าเก้าเพื่อจะไปถ่ายรูป มาถึงตรงนี้ก็ให้เลี้ยวซ้าย ข้างหน้าครับ เส้นที่มันเขียนว่าหลวงพระบางเนี่ย ตรงไปเชียงคานแต่เราจะอ้อมนะ สองสามเก้าเก้าถึงแล้ว เส้นทางนี้เป็นโค้งล่างชัน ลาดชันสูง หนูดูป้ายเตือนดิ ทางภูเขาครับ เนี่ยไปท่าลี่ทางนี้นะ ทางขึ้นเขานะครับ ขี่เข้ามาในสองสามเก้าเก้าประมาณสิบกิโลนะครับ ก็จะถึงจุด ชมวิวของถนนเส้นนี้ อ่าถนนเส้นนี้ก่อนขึ้นมาป้ายเตือนเยอะมากเลย บอกว่า ผู้ใดที่เปิด จี พี เอส นำทางมาเส้นนี้โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางอื่น เพราะมันอันตราย ทางขึ้นเขาลงเขา ทางชัน เป็นของจริงอุอุวะอุไอเอออัก สวยไหม มันจะมีมุมโล่งอยู่ น่าจะข้างหน้า ตรงนี้แหละ สวยไหม
นี่ครับ ถนนสองสามเก้าเก้า เส้นจากภูเรือมาท่าลี่ ข้างล่างนี่หู ทางชันมากนะ รถไม่ค่อยเยอะด้วย ถ้าคุณจอดรถถ่ายรูปก็ระวังรถด้วยนะครับ ระวังรถไหลด้วยกับระวังรถเฉี่ยวตูดด้วย ก็เลือกจอดมุมที่รถเห็นเห็นรถเราทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะลงไปท่าลี่ข้างล่างแล้วนู่นน่ะ เดี๋ยวจะลงไปนู่นตรงนั้น แล้วก็วิ่งเลาะริมโขงไปเชียงคานนะครับ เนี่ยเราถ่ายรูปเล่นกันเยอะมากเลย เกือบชั่วโมงกว่า มีรถมาเรื่อยๆ
ลืมกดถ่ายปะเนี่ย
พอมาถึงทางลงนะครับ เป็นทางลงอย่างเดียว
ทางมันก็ชันนั่นแหละ
ก็ต้องคอยเลี้ยงคันเร่งรถตลอดเวลา เพื่อให้รถมันมีรอบเครื่องนะครับ เส้นทางระหว่างการเดินทางมันช่างสวยจริงๆ โอกาสที่จะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ มุมข้างหน้าผมตรงนี้มันสวยมากเลยครับ หลังจากลงมาจุดชมวิว สองสามเก้าเก้า แล้ว เราก็จะไปที่อำเภอเชียงคานต่อ ระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร
อ๋อมาถึงแล้วอำเภอท่าลี่ เรากำลังจะหาถนนที่จะ ไปแม่น้ำโขง อำเภอก็ใหญ่นะ ทางไหนรุ่น ว่า เกือบไปแล้ว มาเร็วนิดจ้าเอ๋แหละ ตอนนี้เราวิ่งเลาะตาม ชายแดนอยู่นะเพื่อจะไปเชียงคานฝั่งซ้ายมือผมนี่ก็คือ ประเทศลาว
แถวเชียงคานก็จะเจอเจ้าถิ่นซิ่งๆหน่อยนะครับ
ที่นี่คือเชียงคาน คานเชียง นี่แหละถนนคนเดิน พวกเรามาถึงเชียงคานแล้วนะครับ ตอนนี้จะหาที่พัก ถู คานเชียนเชียงคาน ตอนไหนดีวะ
อันนี้ บ้านพักที่เราพักคืนคืนที่สองนะครับ ในเชียงคานนะครับ
ซอยซอยยี่สิบเอ็ดสี่แยก
สี่แยกยี่สิบเอ็ด สี่แยกไฟแดง อ่า ห่างจากถนนคนเดิน
ประมาณสามร้อยเมตร
ไม่ไกลมากก็จอดรถแล้วก็เดินไปได้ ใกล้ๆนะครับ ฝั่งตรงข้าม นู่น ที่พักที่นี่เราแบบขี่มอเตอร์ไซค์หามา ขี่มอเตอร์ไซค์หาเลยครับ ผมอะไปดูในแถวนู่นแล้วมันพันแพงไงพันกว่าแล้วก็ห้องประมาณนี้เลย ห้องเหลี่ยมๆไม่มีอะไรไม่ติดแม่น้ำ เอาส่วนต่างมากินข้าวดีกว่า หลังเก่าหกร้อย สร้างสร้างใหม่นี่แปดร้อยห้องกว้างกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกัน ขอบคุณครับ นี่หลังคืนละหกร้อยนะครับ เป็นบ้าน สไตล์โฮมสเตย์นะครับ แบบนี้ เนี่ย
ดูฟ้าก็สวย
เหมือน เหมือนบ้านเลย หกร้อยบาท ได้อยู่นะ เอาไว้นอนแค่ห่างจากถนนคนเดินแค่ประมาณ สองสามร้อย เมตรเองครับ เพราะจากเมื่อกี้เราไปดู ดูที่พักในถนนคนเดินก็แบบนี้
พันสอง
พันอัพ
เท่านี้เลยแหละ
ประมาณเท่านี้แหละครับ แล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็คิดว่าเอา เอาส่วนต่างที่เหลือมากินหมูกระทะดีกว่า เดี๋ยวขอตัวพักก่อน
น้ำเย็นจัด
ตอนนี้อยู่ที่เชียงคานนะฮะ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำโขง ฝั่งตรงข้ามของผมเนี่ยก็เป็นประเทศลาว พระอาทิตย์ที่นี่ตกเร็วมาก อากาศหน้าหนาวครับ ดูวิว ตรงนี้ครับจะเป็นถนนคนเดินเชียงคานนะครับ แต่เราก็จะไปหาทานข้าวกันก่อนนะ เพราะคิดว่าถ้าเดินถนนคนเดินอ่ะกินเยอะแน่นอน ไปกินข้าวให้มันอิ่มๆก่อนค่อยมาเดินถนนคนเดินนะครับ ปิดประมาณสี่ห้าทุ่ม แสงทไวไลท์ แสงทไวไลท์ก็คือแสงผีตากพระอ้อม แสงพวกนี้ครับ จะโผล่มาตอนหลังพระอาทิตย์ตกประมาณสิบห้านาที แล้วจะอยู่แป๊บเดียวจนมืด หมูกระทะอีกแล้ว บุฟเฟ่นะฮะ ชื่อร้านอ้นจัง คนละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอยู่เชียงคาน
ไปไหนไม่ได้กินหมูกระทะที่นั่นแปลว่าไปไม่
ใช่ ทุกที่ต้องมีหมูกระทะที่เราไปกัน หมูกระทะต่างจังหวัดนี่ไม่แพงเลยนะ อันนี้ดูดิร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท มีหอยแครงด้วย กุ้ง หมูกระทะทุกที่ที่ไป ได้อะไรอ่ะ
เอี้ยวคำ
มาละสิบบาท
ไอ้ยายคนอ่ะ
นี่ครับ อันนี้น้องน้องกิฟ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเป็นมิตรภาพที่เจออยู่ปั๊มนะครับ ถ้าไม่ทักก็มิตรภาพไม่เกิด นี่เห็นเขาขับ Forza ผมขับ Xmax ไงสามร้อยเหมือนกัน อันนี้สามร้อยห้าสิบก็จะขอมอบเป็นคนแรก มอบสติกเกอร์ปวดปวดดากให้ครับ
เข้าชมรมปวดดากแล้วครับ
ใช่ เดี๋ยวฝากช่องไว้ด้วย ปวดดากทริปนะครับ ขอบคุณน้องกิฟมาก
ครับ ครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ คนแรกเลย ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวเจอกันที่ภูทอก
ครับพี่
เริ่มดึกพอเริ่มดึกแล้วคนน้อยละ
เชียงคาน
เมื่อกี้คนอย่างเยอะเลยนะ
คนเยอะอยู่นะ คนน่าจะไปกองกันอยู่ตรงท้ายหมดแล้ว เพราะเขาเริ่มต้นเดินมาจากด้านส่วนใหญ่ สุดซอยมาท้ายซอย โรงแรมเพียบเลย คนจะชอบไปถ่ายกับป้ายลงป้ายแบบนี้นะครับ นี่โรงแรมบ้านไม้ มีว่างด้วย แต่โซนนี้หลักพันหมดเลย ติดแม่น้ำโขงครับ ที่พักส่วนใหญ่พันอัพ ต้องการอะไร ถ้าบ้านโบราณจริงๆก็ประมาณนี้ อันนี้ น่าจะซ่อมมาหลายรอบแล้วเนี่ย ซ่อมจนไม่รู้จะซ่อมยังไงละ ก็ดูใหม่อยู่นะ
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบนะครับ เรากำลังจะไปทะเลหมอกภูทอกกัน ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ ทางขึ้นภูทอกนะ เขาใช้เราจอดรถก่อนขึ้น ห้ามเอารถขึ้นไปนะครับ ข้างบนน่าจะไม่มีที่จอดรถ ก็ให้จอดข้างล่าง ไง บิลลี่ รถของชาวบ้าน ตัวเนี้ยคนละยี่สิบห้าบาทนะ ทำไมมองแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยวะ ฝ้าขึ้นแว่นนี่เอง
ใช่ค่ะหนูมี
ด้านหลังจ้ะ ถึงแล้วครับ แล้วก็ลงรถ คนยังบาน อาทิตย์กำลังขึ้นฮะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือทะเลหมอกนะครับ แล้วก็หัวคนนี่ก็ สมาชิกที่เจอกันระหว่างปั๊ม
สมาชิกปวดดาก
ปวดดัก
อะไรที่กดดัน
น้องจะไปสปันต่อใช่ไหมครับ
ครับ จะไป
วันนี้เลยเหรอ
ครับ จะไปน่าน
เออสุดยอด ไปทางนาแห้วใช่ไหม
ใช่ครับ ไปปวดดักต่อ ไปนอนนาแห้วก่อนคืนหนึ่งครับ
ได้ที่พักยัง
ได้แล้วครับ ภูหัวห้อม ลานกางเต็นท์ครับ
อ๋อ สายประหยัดนะวันนี้
ประหยัด
ไปตั้งสิบวัน เราไปห้าวันแล้วก็เหนื่อยแล้ว อันนี้ปวดดากกับเราอีก ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ปวดดากป่ะ
ปวดก้นกบ
บนภูทอกนะครับ กลางวันร้อน กลางคืนเย็น ที่เชียงคานไม่หนาวเท่าไหร่ นาแห้วหนาวกว่าเยอะ หมอกเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ขาลงนะครับ รถก็ค่อยๆขึ้นมานะ ดูจำนวนคนนะครับ หนึ่งคันนั่งได้แปดคนนะครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่เอารถขึ้นมานะครับ เพราะว่าข้างบนไม่มีที่จอดเลย ที่จอดไม่มีเลยนะดูดิ แล้วก็ขาลงเนี่ยโห ดูคนนะครับช่วงนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงที่นี่เลยครับ ทางขึ้นภูทอก ร้านอาหารเยอะดี รถรับ
ฝากรถที่นี่ ค่าฝากรถยี่สิบบาท แล้วก็เอา
ได้ส่วนลดค่ากาแฟ ยี่สิบบาท ที่ร้านนี้นะ บาร์ภูทอกเชียงคาน เดี๋ยวร้านนี้เลยครับ ต้มเส้นข้าวต้มเลือดหมู มาแล้วมื้อเช้า นี่คือข้าวเปียก ไข่กระทะ ต้มเลือดหมู เป็นร้านอาหารอยู่ทางขึ้นภูทอก มีเพียบ มีหลายร้านเลย ของกินเยอะมาก กลับมาจากภูทอกก็แปดโมงกว่านะ กลับมานอนต่อยาวเลย ตื่นมาเที่ยง เก็บของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่คุดคู้ แก่งคุดคู้ก่อน ต่อไปครับ อยู่ใกล้ๆกัน ระหว่างเชียงคาน จากถนนคนเดินไปแก่งคุดคู้นะครับ ก็ไม่ไกล ให้ขี่ตามถนนสีเชียงคานมาเรื่อยๆนะ มันก็จะมีป้ายบอกให้เลี้ยวซ้าย แก่งคุดคู้ฝั่งนู้นฝั่งลาวนะครับ นู่นนู่น ฝั่งนู้นฝั่งลาว ก็มีเรือ เรือนำเที่ยว ช่วงที่น้ำลดอ่ะ อันนี้มัน มันเดินข้ามไปลาวได้เลยนะ เดินข้ามฝั่งไปนู่นได้เลยนะ เคยมาช่วงน้ำลดอยู่นานแล้ว นานแล้วเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ดังของแถวแถวนี้นะครับ คาเฟ่แนวชิคๆ
ขาออกจากแก่งคุดคู้เราก็แวะซื้อของฝาก ส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้จะทำมะพร้าวแก้วขายนะครับ
กินได้ค่ะ
ขายเป็นไงครับ
อันนี้เกรด เอ ค่ะ เนื้อนิ่มค่ะ ถ้าเป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะ ครึ่งกิโลร้อยสี่สิบบาท โลละสองร้อยแปดสิบ
อันนี้ใบเตยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเอามาทำให้มันแห้งเหรอครับ
เอามาราดน้ำตาลออก ให้น้ำตาลมัน
อ๋อ เพราะอันนี้คือเกล็ดน้ำตาล
ใช่ค่ะ
ทำนานครับอันนี้
ค่ะ
เออ เนี่ยน้ำตาล หลังจากแวะซื้อของฝากให้ตัวเองแล้วนะ ก็จะไปหมู่บ้านบุโฮมนะครับ มันมีคาเฟ่อันนึงอ่ะ เป็นแนวชิคๆหน่อย แวะไปสักหน่อยไหนๆก็มาแล้วเส้นนี้ จากที่นี่นะครับ อีกสิบกิโลจาก กุดคูนะครับ มาทางนี้ก็ออกเลี้ยวซ้ายไปบุโฮม บุโฮมบักชม ออกหนองคายได้เลย คาเฟ่ที่นี่ทำเป็นแนวคอนเซปต์แคมปิ้งนะครับ เนี่ยก็คือแคมป์อ่ะ มี tarp มีอะไร คือตรงที่นั่งกินกาแฟกันนะ เอาเอาเอสเปรสโซ่เย็นให้หน่อย บูโฮมคาเฟ่ขอดูเมนู แล้วก็เอสเปรสโซ่เย็นครับ สั่งสั่ง นั่งนี่เลยเหมาเลย กาแฟสั่นแล้วก็ไปเอากาแฟ อ่ะ เต็นท์พวกนี้สามารถพักได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าคืนเท่าไหร่นะครับ มีคนจองไว้แล้ว เนี่ย เต็นท์ที่พัก เต็มหมดแล้วนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าธันวา เขากางไว้เรียบร้อยแล้วครับ คุณก็มาพักนอนได้เลย กลางคืนน่าจะสวยนะ เพราะมีไฟหลอดไฟอะไรเพียบเลย เป็นเส้นๆ บ่ายสองแล้ว จะได้กลับไหมล่ะขอนแก่น ไปเลยป่ะ ไปทางภูกระดึงกลับขอนแก่น
นี่ไง นี่ไง นี่ไงหมาเนี่ย เอ้ย ฟูจิเมืองเลย